รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย บริษัท MS Switchboard จำกัด ผู้ผลิตจำหน่าย ตู้ MDB และขายปลีกอุปกรณ์แสงสว่าง
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิต แอร์คูลใส่สบายสบาย
วานิสามิเนอรัลวอเตอร์ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% พร้อมด้วยบริการจัดส่งถึงบ้านคุณ โทร 02 113 1212
ทุกสาขา นะตอนนี้เดินทางเข้ามาที่สาขาชลบุรีปั๊มน้ำมันคาเทค กับทีมงานของ ละครดังเรื่องใต้หล้านะวันนี้ยกชัยมงคลครับ เขาบอกว่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับคุณพลอยร้อยเรื่องราววาไรตี้ทุกวันพุธเวลา บ่าย 2:30ค่ะถึงบ่าย 3 โมงค่ะท่านผู้ชมครับวันนี้คุณพลอยมาที่จังหวัดชลบุรี ณตรงนี้น่าจะเป็นบางพระค่ะวันนี้มางานเปิดตัวของซ้ออ้อยที่ปั๊มน้ำมันคาเทคค่ะเป็นสาขาที่15แต่ซ้ออ้อยเนี่ยอยู่ด้านในค่ะแต่ซ้ออ้อยบอกแล้วนะคะว่าวันนี้มีเชิดสิงโตมีนักร้องมีทานอาหารมีการละเล่นอีกมากมายและแถมมีกาแฟอร่อยๆให้ชิมอีกค่ะเดี๋ยวพลอยต้องเดินเข้าไปดูด้านในเพราะตอนนี้ซ้ออ้อยคอยเราอยู่ด้านในตามพลอยไปดูด้านในเลยค่ะ
ครบรอบ 15 ปีของทางบริษัทเต็กยงค่ะ เพราะว่าทางเราทำปั๊มพ.ศ. 2551 ค่ะ แล้วก็สาขานี้เป็นสาขาที่ 15 นะคะ ก็ รู้สึก ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทคาวเทค แล้วบริษัทคาวเทคให้โอกาสเรามาถึง 15 ปี แล้วก็ ครบ 15 ปั๊มวันนี้ ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านของคาวเทคค่ะ และก็ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลามาในวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่วันนี้นะครับมาร่วม แสดงความยินดีนะครับกับ ครอบครัวของ คุณชัยและพี่อ้อยนะครับที่ ได้ทำการเปิดปั๊มนะครับสาขาที่ 15 นะครับซึ่ง เมื่อสักครู่นี้ฟังนะครับพี่อ้อยได้กล่าวนะครับว่า 15 ปีนะครับ 15 ปั๊มนะครับนั่นก็คือ บ่งบอกให้เห็นว่าธุรกิจของพี่อ้อยนั้น มั่นคงเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เป็นที่ไว้วางใจนะครับสำหรับลูกค้าของคาเทคนะครับที่มาใช้ บริการของปั๊มพี่อ้อยนะครับในวันนี้นะครับเชิญพวกเรานะครับรวบรวมจิตนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับอำนวยอวยชัยนะครับให้ธุรกิจของพี่อ้อยนะครับและครอบครัวนะครับจงประสบผลสำเร็จนะครับธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะครับตามที่พี่อ้อยปรารถนาทุกประการนะครับขอบคุณมากครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับซออ้อยเฮียชัยนะครับแล้วก็ครอบครัวมากนะครับ วันนี้วันดีครับ9เดือน9วันธงชัย ซออ้อยเฮียชัยก็ทำการเปิดดาวดวงที่ 15 ให้กับบริษัทคาวเทค มีความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็น ภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัทคาวเทค แล้วก็ ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาได้รับบริการแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ดี มาตรฐานสูงเป็นตัวอย่างของปั๊มทั่วประเทศ อันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณซอ น้องๆทีมงาน ทุกท่านนะครับที่ทำให้เป็นตัวอย่างแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกมั่นใจในการเติมน้ำมันนะครับ ก็9เดือน9นะครับ อันนี้บอกแขกผู้มีเกียรติไว้นะครับ 12เดือน12 ปีที่แล้วเนี่ยเปิดปั๊มตัวที่ 14 หวยออก 14 นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะฮะลองไปเช็คได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ วันธงชัยด้วย 9 เดือน 9 ด้วย แล้วก็น้ำมันของเราก็ก้าวไปได้ไกลกว่าด้วยนะครับ ก็ขอให้ครอบครัว เต็กยงนะครับ แล้วก็อยู่กับพวกเรา พี่น้อง Family Caltex ไปนานๆนะครับ แล้วก็เราก็จะก้าวไปด้วยกัน ขอบคุณซอมากนะครับเฮียชัยด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี้พลอยก็อยู่กับผู้บริหารของปั๊มน้ำมันคาเทคอีกหนึ่งท่าน คุณเต้นะคะ คุณเต้บอกว่า
ดีค่ะ
พอดีอย่างนี้ไงคุณเต้มีผู้ชมทางบ้านน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาโทรมาถามเฮ้ยคุณพลอยไปถ่ายทำปั๊มน้ำมันถึงไกลเลยนะเขาบอกอยากรู้จังมีเงินอยู่100 ล้านทำปั๊มน้ำมันได้ไหม้คุณเต้คิดว่าไงคะ
โอ ไม่ถึงค่ะไม่ถึง100 ล้านแน่นอนค่ะนะคะ
เอ้ย
อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่สเกลต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะอยู่ที่สเกล
ค่ะ
จริงๆปั๊มมีหลายรูปแบบนะคะมีตั้งแต่สเกลเล็กจนกระทั่งสเกลใหญ่ฉะนั้นเงินลงทุนก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ แตกต่างกันไป
ใช่นะคะถ้าสนใจทำปั๊มวันนี้นะคะเรามีหน่วยงานนะคะที่ดูแลเรื่องการเปิดสถานีบริการแล้วก็ให้คำแนะนำกับผู้ที่สนใจค่ะนะคะซึ่งสามารถติดต่อได้นะคะที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
020814123 ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของปั๊มน้ำมันตรงนี้เป็นมุมทานกาแฟแล้วก็จะมีขนมอร่อยอร่อยตอนนี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจว่าเอ้ยมาปั๊มนี้จะต้องทำอะไรบ้างเขาก็มีมุมกาแฟให้เรานั่งจิบอร่อยอร่อยช่วงระหว่างเราจะล้างรถหรือจะทำอะไรประมาณนี้เติมน้ำมันชิลๆแล้วก็มานั่งทานตรงนี้ได้ซออ้อยค่ะลองพูดสักนิดหนึ่งซิว่ากาแฟนี้เป็นกาแฟมาจากประเทศอะไรคะ
เป็นกาแฟแฟรนไชส์ของลูกสาวค่ะ ชื่อจุดสตาร์ทค่ะ เป็นกาแฟ
โอ้
แบรนด์ที่อร่อยที่สุดนะคะในชลบุรีค่ะ
ก็วันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจอะค่ะที่เพื่อนๆเสียสละเวลามาร่วมงานในวันนี้ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่สละเวลามาวันนี้ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับซ้อกับเฮียชัยด้วยนะครับสำหรับปั๊มที่ 15 นะฮะสาขา
สาขา 15
15 แล้ว
ค่ะ
เพราะว่า แกยังมีเป้าหมายอีกเยอะนะฮะก็พวกเราก็จะต้องเป็นกำลังใจให้กับซ้อและเฮียชัยกันต่อไป
ท่านผู้ชมคะตอนนี้จะให้ซออ้อยบอกเส้นทางที่จะมาเติมน้ำมันตรงนี้แล้วก็วันนี้ว่ามีโปรแกรมอะไรซออ้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พร้อมบอกเบอร์โทรศัพท์แล้วมันจะขึ้นให้หน้าจอท่านผู้ชมทางบ้านเลยค่ะซออ้อยพูดเลยค่ะ
ก็วันนี้นะคะปั๊มนี้คือสาขาที่ 15 ค่ะ แล้วก็จุดตรงนี้ก็คือชลบุรีสาขาบางพระนะคะ อยู่เส้นบางพระค่ะ เลียบมอเตอร์เวย์สาย 7 นะคะขาเข้าชลบุรีค่ะ เป็นสาขาที่
ค่ะค่ะ
15 ของเรานะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาในงานนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุก ๆ ท่านที่ให้เกียรติมาในงานวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่พลอยแล้วก็ทีมงานด้วยค่ะที่มาในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซออ้อยบอกว่าขอบคุณพี่พลอยแล้วก็รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ททบ.5ของเราทุกวันพุธค่ะวันนี้เรามีความสุขและมีความยินดีมากที่มาเจอกับเพื่อนๆแล้วก็มาทำงานตรงนี้รู้สึกวันนี้ happy มากค่ะอะไรๆก็ดูสดชื่นไปหมดวันนี้ก็อย่างที่บอกนะงานนี้ก็ต้องมีเลิกลาต้องลาจริงๆแล้วนะเที่ยวนี้ซออ้อยไม่ได้แล้วนะเพราะว่าต้องมีคิวต่อไปอีกอะค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บริษัท MS Switchboard จำกัด ผู้ผลิตจำหน่าย ตู้ MDB และขายปลีก อุปกรณ์แสงสว่าง
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิตแอร์คูลใส่สบายสบาย
วานิสามิเนอรัลวอเตอร์น้ำแร่ธรรมชาติ 100% พร้อมด้วยบริการจัดส่งถึงบ้านคุณ โทร 02 113 1212